สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Room Service News นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มครึ่งค่ะ คืนนี้อยู่กับออมและลูกแก้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้มีเรื่องราวอะไรเด็ดๆให้ได้อัปเดตกันบ้างเดี๋ยวเราไปพบกับ headline ของเราในค่ำคืนนี้ก่อนเลยค่ะ ได้มองหน้าใกล้ๆเลยเห็นว่ายังใสยังหล่อเหมือนเดิมค่ะหลังพอร์ซ ศรัณประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์คว่ำเมื่อเดือนที่แล้วจนมีการแถลงข่าวจากคุณพ่อเป็นการใหญ่โตนะคะวันนี้อาการของพอร์ซเรียกได้ว่าดีขึ้นเกือบจะ 100% แล้วค่ะแต่ยังมีคำสั่งห้ามจากคุณหมอให้พักอีกสัก 2-3 เดือนค่อยกลับมาลุยงานต่อได้ค่ะ
เป็นทำบุญกันเยอะๆนะครับผมครับ
จริง นะคะ น่ารักมากนาง
ค่ะ วันนี้หมดเวลาของออมลูกแก้วและทีมงานแล้วค่ะ ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ